ก็กราบสวัสดีท่านชมท่านนะฮะวันนี้ก็ อยู่กับช่องมิสเตอร์คิวนะฮะวันนี้ก็จะมา รีวิวตู้ปลานะฮะรีวิวของใหม่ ดูนะฮะ ก็ ตู้ฮะสิ่งได้เมื่อวานนะฮะมีกุ้ง2ตัวนะฮะก็ปลาสอดเยอะเลย กุ้งบลูล็อกเตอร์2ตัวตัวเล็กนะฮะประมาณ1นิ้วได้ ส่องมันอยู่ในเอ่ยนี่นะครับ ก็เปิดแสงนะฮะว่าจะเห็นมันหรือเปล่าอ๋อเปิดแสง โอเคนะเปิดแสงแล้วนะฮะก็มันจะอยู่ตรงนี้นะฮะกลัวแสงนะฮะโอเค เราก็จะไปดูกุ้งตัวใหญ่กันเลย เดินทางออกไปนะฮะโอ้ย ทางนี้แล้วผม ตอนนี้มีกุ้งตัวใหญ่อยู่นะบลูล็อกเตอร์ก้ามแดงนะฮะทางนี้เลยนะฮะ เดินไปนะฮะ กุ้งล็อกเตอร์ก็ ตรงนี้มีสาหร่ายนะฮะตรงนี้ก็บลูล็อกเตอร์นะฮะอยู่ตรงนี้2ตัว ตัวเริ่มเลย ตัวแม่ตัวเมียอยู่ในนี้เป็นตัวผู้ ตัวเมีย นี่ฮะอ่ะ ลงมาลงมาลงมา นี่ผมตัวเมีย ลงมาลงมาลงมา โอเคคือวาง นะฮะตัวเมียกับตัวผู้นะฮะสองตัวนี้ แย่เล่นนะฮะ เดี๋ยวมาเลยเดี๋ยวแย่ตัวผู้นะฮะ เสียวนะฮะ ไป อย่าเล่นอย่าเล่นอุ้ยดุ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  ตัวเมียแม่งก็ดุเหมือนกันแต่ตัวผู้ดุกว่า ไปเอ้ยตัวเมียก็ดุ สองตัวนี้น่าจะเดาเอ้ยซิจลิงอย่างเมื่อวันนะฮะตอนผมมีออกซิเจน ซึ่งออกซิเจนอยู่ในตู้นะฮะ <laughs> ก็วันนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะฮะตัวนี้อยู่ในวันจันทร์นะฮะวันนี้หยุดเรียนไม่หยุดเรียนดิ ผมไม่อยากไปโรงเรียนนะฮะเลยอยู่บ้านวันนี้ก็ ขอปิดคลิปเพียงเท่านี้สวัสดีครับ